รรท่านประธานครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยพรบชนเผ่านะครับแล้วก็พรบชาติพันธุ์เนี่ยที่สมาชิกของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับได้เคยเสนอมาเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกว่าเพื่อให้เกิดความรอบคอบเนี่ยเรียนกับรรท่านประธานเลยครับว่าประเทศไทยเนี่ยเขาให้ความเห็นมาครับกระทรวงธรรมบอกประเทศไทยเนี่ยไม่มีชนเผ่าครับประเทศไทยมีเผ่าเดียวคือเผ่าไทยฉะนั้นถ้าเราออกกฎหมายเนี่ยมีคําว่าชนเผ่าเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหานะครับ มันเป็นเรื่องของชาติพันธุ์ครับนะครับก็คือชาติพันธุ์นะครับที่ประเทศไทยนั้นมีหลายชาติพันธุ์นะครับเรามีเผ่าเดียวครับคือมาไผมนัทวุฒิลูกาชาวจีนขอประท้วงครับเดี๋ยวเขาญาติมีมีผู้ประท้วงนะครับเชิญครับใครใครจะประท้วงครับข้อไหนครับท่านที่เรารพผมนัทวุฒิบัวประทุมมจไรชื่อพรรคเก้าไกลครับผมมาท้วงท่านผู้กำลังประท้วงตามข้อ69ครับส่อเสียดพี่น้องชาติพันธุ์ผมครับผมแท้ตั้งครับพี่น้องชาวจีนครับ ชาติพันธุ์ในประเทศไทยไม่ได้มีแต่พนเผ่าไทยนะครับท่านประธานครับท่านอดีกว่าครับท่านแซ่อะไรเมื่อฟังไม่เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวถอนถอนเขาพูดว่ายังไงนะคท่านประธานครับเผ่าไทยท่านประธานครับเดี๋ยวพี่น้องจะสอบสนเผ่าไทยเผ่าเดี๋ยวไม่ใช่นะครับประเทศไทยมีหลายชาติพันธุ์ครับท่านประธานประเทศไทยมีหลายชาติพันธุ์ครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ท่านนัทวุฒิบัวปทุมท่านบอก ถอนถอนคำไหนครับถอนถอนคำไหนครับท่านประธานครับประเทศไทยเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ท่านนัทวุฒิท่านถอนคำว่าเผ่าไทยนะครับประเทศไทยไม่มีเผ่าไทยครับไม่มีชนเผ่าไทยครับอุดมไปด้วยพี่น้องชาติพันธุ์หลากหลายครับท่านประธานครับทานทั้งะหูวัฒนธรรมเชื้อชาติศาสนาท่านรีบส่งกฎหมายสภาชนเผ่าพื้นเมืองมาเร็วเถอะครับจะได้ทราบว่ามีกีจชาติพันธุ์กันแน่ครับท่านประธานครับประเทศไทยเนี่ยนะครับรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยครับ ประเทศไทยมี35มาตันะครับขุนวิจิตว่าประเทศไทยมีสามพิฆาตหนึ่งพัทองครับมีเผ่าเดียวคือเผ่าเอาพอแล้วนะพอพอแล้วครับเดี๋ยวมันจะขัดแย้งกันไปใหญ่นะครับคือคืออย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันจะขัดแย้งคืออย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับก่อนก่อนจะขอมตินะครับผมขอให้ทางทางวิบรัฐบาลนะครับไปคุยกันก่อนนะครับนะครับ ขอพักการขอพักการเป็นคนไทยเหรอครับซึ่งถูกถอดหาครับ